สวัสดีครับ กลับมาต่อกันที่เรื่องว่า แอปมี ผลิตภัณฑ์งานบริการอะไรแนะนำยังไง อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าแอปของเรา ชื่อ Super Service Global ประกอบด้วยณตอนนี้ 3 หมวดหมู่หลักก็คือ งานช่างและงานบริการ 1 เลย และ 2 งานเกี่ยวกับด้านอาหาร 3 งานเกี่ยวกับการขนส่ง หัวใจหลักเราเลยขอเริ่มพูดที่งานช่างและงานบริการก่อนนะครับงานช่างและงานบริการนี้มีแนวคิดหลักมาจากการที่ ครอบครัวของโกเองเป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับ ตัวแทนจำหน่ายแก๊สหุงต้มแบรนด์ปตท.นะครับ ก็ มีความคิดว่าเฮ้ย food service อะไรทั้งหลายเนี่ยมันเข้ามาแล้วงานแก๊สของเราพอจะ เปลี่ยนแปลงเป็น ให้เข้ากับยุคออนไลน์ได้ไหม ก็ยังมองไปก็เจอปัญหาตรงที่ว่า ลูกไรเดอร์ทั้งหลายที่จะมารับจ้างเอาแก๊สไปขายแทนเราเนี่ย เขาก็ต้องเอาถังแก๊สกลับมาให้เราเอง เพราะฉะนั้นมองดูแล้ว หลายๆอาชีพเป็นเหมือนกันแบบนี้ครับ ไม่สามารถพึ่งพาไรเดอร์ของแอปสีเขียวและแอปสีชมพูเจ้าตลาดได้ มันเลยเกิดแพลตฟอร์ม เกิดแนวคิดแบบ ที่จะพัฒนา แอปงานช่างและงานบริการขึ้นมา โดยขอยกตัวอย่าง วิชาชีพช่างแอร์เป็นหลักก่อนนะครับณตอนนี้ เข้าเรื่องเลย วิชาชีพช่างแอร์ สมมุติว่างาน basic พื้นฐาน ลูกค้าบอกแอร์ไม่เย็น น้ำยาแอร์น่าจะหมด นัดเวลากันกับช่างแอร์เรา ถ้า ช่าง ลูกค้าเราก็คือช่างแอร์สมาชิกเราก็คือช่างแอร์เนี่ย เรียกค่าบริการเติมน้ำยาแอร์อยู่ครั้งละ300 บาท300 บาท ลูกค้าก็จ่ายที่300 บาท แต่ ใน300 บาทนั้นน่ะ ช่างแอร์จะได้รับอยู่ที่270 บาท ก็หมายความว่า 10% ของช่างแอร์ เป็นของทางแอปเราก็คือร้อยละ 10นะร้อยละ 10 ซึ่งในร้อยละ 10เนี่ย ถ้า ลูกค้านัดแล้ว ช่างแอร์ไม่มา ช่างแอร์ก็ต้องโดนปรับ 10% ตรงนี้ แต่ถ้าช่างแอร์นัดแล้ว ลูกค้าไม่อยู่ตรงนี้ลูกค้าก็ต้องโดนปรับ หน้าตรงนี้โกมองเห็นถึงขั้นเรื่องการวางมัดจำก่อนครับ เพื่อสะดวกในทั้งสองฝ่าย จากประสบการณ์ที่เห็น งานเกี่ยวกับ พวก Delivery อาหารเขาสั่งอาหารแล้วไม่อยู่ บางแอปรับผิดชอบให้ บางแอปไม่รับผิดชอบ ก็อยากจะแก้ปัญหาตรงนี้เลย โดยการที่เข้มงวดขึ้นอีกหน่อยนึง โดยการเก็บมัดจำก่อนเลย ซึ่งทางเราจะเก็บจากลูกค้าก่อนเลยครับ เก็บจากลูกค้าก่อนเลยก็สมมุติ ตกลงราคากันได้แล้วว่า300 บาท 300 บาท ลูกค้าโอนก่อนมาเลย30 บาทเป็นมัดจำ เสร็จสิ้นกระบวนการเปลี่ยนน้ำยาแอร์อะไรทั้งหลายแล้ว ก็ จ่ายอีก270 บาท ซึ่ง270 บาทตรงนี้จะเป็นของช่างแอร์โดยตรงแต่ทางแอปเราอ่ะได้30 บาทตรงนี้มาเป็นมัดจำเรียบร้อยละ หากเกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรใครเบี้ยวใครก็เอาตรงนี้ไป support ตรงนั้นครับแต่ถ้าไม่เบี้ยวตรงนี้ก็เป็นของ แอปแล้วแอปก็จะเอามา แบ่งเป็น gift voucher ให้ลูกค้า ขาจรที่เข้ามา และก็แบ่งเป็น กำไรให้กับตัวแทนระดับอำเภอ และแบ่งเป็น จัดโปรโมชั่นวันข้างหน้าและแบ่งเป็น เข้าแอปกลางของเราส่วนหนึ่งนะครับ ถามว่าเหตุผลทำไมลูกค้าน่าจะต้องใช้บริการกับเราก็ ลูกค้าจ่าย300เท่ากันเรียกช่างข้างนอกก็300แต่ถ้าใช้กับเราอ่ะมันสามารถมี gift voucher มีเหรียญมีเงินเหรียญของเราสกุลเงินของเราเป็น wallet ของเราเอาไปใช้กับ แพลตฟอร์มอื่นหรือ ร้านสมาชิกในแพลตฟอร์มเราซึ่งบางช่วงเราอาจจะมีการจัดโปรโมชั่น โดยการที่ว่า วันนี้ อย่างเมื่อกี้30 บาทถ้าสมมุติว่าเราแบ่งมาให้ลูกค้าเป็น gift voucher อยู่10 บาทเนาะสมมุติว่าเป็น10 บาทณช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งเงิน10 บาทตรงนี้อาจจะคูณ2ก็ได้เหมือนจัดโปรลูกค้าก็มี10 บาทไม่ขาดทุนเหลือ5 บาทแต่อาจจะเป็น20 บาทบางช่วงเป็นการกระตุ้นส่งเสริมยอดขายเป็นบางช่วงอันนี้ยังไม่ขอลงรายละเอียด detail เชิงลึกนะครับเพราะว่ามันต้องอยู่ที่การตกลงของ ลูกค้าไอ้ร้านค้าสมาชิกของเราอีกส่วนหนึ่ง อันนี้ก็คือ งานเกี่ยวกับงานด้านช่างนะครับงานช่างงานบริการนิยามของตรงนี้ก็คือแตกต่างจากไรเดอร์ทั่วไปคือ ไรเดอร์ทั่วไปขอแค่ขับรถมอเตอร์ไซค์เป็นรู้จักเส้นทางก็ ไปส่งของได้ละแต่งานช่างงานบริการตรงนี้มันเป็นงานเฉพาะทางขึ้นมาอีกรูปแบบหนึ่งคือ ก็มันต้องให้เด็กเด็กร้านแอร์แหละเขาไปเปลี่ยนแอร์ให้ไปซ่อมแอร์ให้ไปอะไรแน่เขาไปจากจุด A ไปจุด B เขาก็ต้องกลับมาที่ร้านก็คือจุด A เหมือนเดิม มันไม่เหมือนกับไรเดอร์ทั่วไป แอปสีเขียวสีชมพูที่เขาจากจุด A ไปจุด B แล้วก็รับงานจุด B ไปจุด C ต่อไปข้างหน้าเรื่อยๆ มันจะแตกต่างกับงานช่าง A เนาะที่งานช่างเฉพาะทางที่ไปแล้วก็กลับอันนี้คือ กรอบกว้างๆของงานบริการ งานช่างและงานบริการตรงนี้อย่างที่2ครับอย่างที่2คือ งานสายงานด้านอาหารใช่ครับอาจจะใกล้เคียงกับ แอป Delivery Food อาหารทั้งหลายแต่ของเรา ไม่ เรียกว่า ไม่โปรการใช้ไรเดอร์มากกว่าเพราะเราอยากให้ต้นทุนมันลดลงมาเชื่อแน่ว่าอย่างผมคนนึงเลยก็ ถ้ามีโอกาสขับผ่านไปก็อยากกินก็แวะ ถ้าอยากกินก็แวะก็สมมุติอาหารราคาอาหารจานละ50 บาท เราขอจากการสำรวจตลาดมาแล้วก็ 10% ร้านอาหารเขาแบ่งให้ได้ครับโดยที่ร้านอาหารเขาจะมี ป้าย QR code อะไรก็ตามที่เป็นของแอปเรา Super Service ร่วมกับเราให้ลูกค้าจ่ายผ่าน แอปนะครับนะลูกค้าเติมเงินเข้าไปในแอปแล้วก็จ่ายผ่านแอป ซึ่งเราก็สั่งอาหารสมมุติว่าสั่งผัดกะเพราไข่ดาว1จาน50บาท50บาท ลูกแม่ค้าก็คงไม่ถามหรอกเงินสดหรือแอป แล้วก็ เวลา ได้อาหารรสชาติและปริมาณตามราคาเงินสดแต่เวลาเราจ่ายเราก็จ่ายผ่านแอป แม่ค้า ลูกค้าจ่ายผ่านแอปก็คือจ่าย50บาท แต่แม่ค้าได้เงินอยู่45บาทก็คือลดไป 10% ก็คือ5บาทแม่ค้าได้เงิน45บาทใน5บาทเนี่ยมันเทียบเท่ากับ 10% เดี๋ยวเราก็มาจัดสรรปันส่วนอย่างที่อาจจะใช้โมเดลของงานช่างและงานบริการเป็น gift voucher คืนส่วนหนึ่งแล้วก็ เป็นผลกำไรของ ลูกค้า เป็นผลกำไรของตัวแทนระดับอำเภอและเป็นของแอปด้วยอีกส่วนหนึ่งก็ได้ครับลูกค้าจะได้อะไรถูกไปไม่กี่บาทก็ใช่ครับแต่บางครั้งเก็บ voucher ไว้เยอะๆอย่างที่บอกว่ามันมีลูกเล่นมันมีจุดจุดหนึ่งที่ถ้าเราส่งเสริมการตลาดหนักขึ้นมาหรือว่าอะไรเนี่ย ร้านที่ค้าที่เข้าร่วมโครงการ ก็จะมีจุดที่ว่า เงินใน voucher ตรงนั้นน่ะสามารถคูณ2ได้คูณ3ได้แล้วแต่บางช่วงนะครับอย่างที่เคยบอกไป ก็คือตัดตัวกลางไรเดอร์ออกไป ใน ที่คิด โหมดนี้ขึ้นมาคิดหมวดหมู่นี้ขึ้นมาเพราะว่ามองดูแล้วว่า แอปสีเขียวและแอปสีชมพูถามว่าเขาเอาแพงไหม มันก็ แม่ค้าจ่ายก็รู้สึกแพงแต่ถ้ามองในมุม ผมมองในมุมย้อนกลับเข้าไป เขาต้องมีค่าไรเดอร์เขาต้องมีความเสี่ยงในไรเดอร์มีความเสี่ยงมีค่าสึกหรอมีน้ำมันมีอะไรเยอะแยะมันก็อยู่ราวๆ 30% นะครับเนาะจากราคาของยอดขายซึ่งมันไม่ใช่ 30% ของกำไรมันเป็น 30% ของยอดขายซึ่งโกมองว่าหน้าตรงนี้เราขอ 10% แม่ค้าโอเคอยู่ครับแล้วเราก็ไปกินเหมือนพวกเงินสด ข้อดีคือเรียกลูกค้าเข้ามาในช่วงที่ แม่ค้า ไม่มีลูกค้าตรงนี้ก็แล้วแต่ถ้าบางร้านอยากจะได้ลูกค้าในช่วงที่ บ่ายสองอ่ะเข้าปกติคนกินข้าวเที่ยงบ่ายโมงแต่บ่ายสองไม่ค่อยมีคนก็ถ้าลูกค้ามาช่วงนี้แม่ค้าอาจจะทำโปรเพิ่มขึ้นได้หรือว่าบอกว่ารับแอปรับจ่ายด้วยแอปของเราช่วงบ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปแต่ถ้า แม่ค้าเขาบอกว่าไม่สะดวกรับช่วงเที่ยงเราก็อยู่ที่การตกลงของแต่ละร้านครับบางร้านก็ยอมรับได้บางร้านก็ยอมรับไม่ได้อันนี้ก็ไม่ว่ากัน เข้ามาสู่หมวดหมู่ที่3ครับหมวดหมู่ที่3คืองานด้านขนส่งจะมีรายได้เลยก็คือว่างานหมวดหมู่ขนส่งเนี่ยโกจะแยกออกมาจากตัวแทนระดับอำเภอคือให้ขึ้นตรงกับแอปกลางหมายความว่า โกโดยปกติแล้วก็เป็นนายหน้ารถบรรทุกก็มีรถบรรทุกวิ่งเองด้วยครับรับงานเองด้วยเป็นงานเหมาคันครับไม่ใช่งานวัสดุไม่ใช่งานพัสดุชิ้นเล็กๆนะอาจจะเป็นงานเหมาคัน สำหรับค่าบริการเนี่ยค่าสมัครรายปีเนี่ย สืบเนื่องจาก ดูฐานข้อมูลละ เขา ถ้าเขาจ่ายค่าสมัครมาเขาก็ต้องขอการันตีว่าเขาจะมีงานได้กี่ครั้งต่อ ปีต่อเดือนก็ว่ากันไปหน้าตรงนี้กดลดความเสี่ยงโดยการที่ว่า ให้เข้ามาฟรีๆแต่คุณต้องซื้อ ประกันภัยภาคบังคับและสมัครใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อันนี้ยังไม่ขอลงรายละเอียดนะครับประกันภัยภาคสมัครใจและภาคบังคับภาคบังคับเนี่ยก็คือพรบภาคสมัครใจก็คือประกัน1 2 3ชั้น1ชั้น2ชั้น3ซึ่งทางทีมงานของเรามี นายหน้าวินาศภัยซึ่งจะ ขายประกันตรงนี้ให้ ลูกไอสมาชิกเข้ามาโดยแลกกับสิทธิ์ที่ว่าถ้าคุณเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกของแอปเราแล้วคุณจะมี ID มีอะไร มีโปรไฟล์ขึ้นมาแต่คุณก็ต้องจ่ายให้เราด้วยการที่คุณต้องซื้อประกันกับเรา เพราะของแบบนี้ยังไงคุณก็ต้องซื้ออยู่แล้วครับราคาเราจะไม่บวกเพิ่มเราจะขายราคาท้องตลาดก็คือตามที่เขาขายกัน สมมุติว่าพรบวิริยะประเภท1ปีละ 10,000 เราก็ขาย 10,000 แต่จริงๆเราได้ค่าคอมมิชชั่นจากที่ทีมงานของเราเป็น นายหน้าวินาศภัยเราก็จะเอาส่วนต่างตรงนี้กลับเข้ามาในแอปครับ แล้วก็มาแบ่งกันนะตรงนี้เป็นรายได้ของแอปโดยตรงเลยอีกช่องทางหนึ่ง สมมุติว่า ถ้า วันข้างหน้า เขารับลูกค้าได้เยอะขึ้นหรือว่าอะไรยังไงก็อาจจะมี ของเพิ่มเขาบ้างแต่ถ้าสมมุติว่าจะเข้ามาอยู่ในแอปเราฟรีๆเลยแล้วไม่ซื้อประกันไม่ซื้ออะไรเลย ของแบบนี้ก็ต้องแตะเบรกไว้ก่อนโดยที่บอกว่า อีก6เดือนมันต่อได้ก่อนอยู่แล้วของแบบนี้พรบมันต่อได้ก่อน6เดือนล่วงหน้าอยู่แล้วนะครับเนาะก็สมมุติคุณมีรถ5คันคุณก็เอามาเข้าแอปเรา3คันก่อนก็ได้คุณมาซื้อก่อนแต่คุณเพิ่งซื้อพรบไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยมันเหลืออีกตั้ง5เดือนกว่าจะครบ6เดือนที่ซื้อของใหม่ได้อันนี้ก็ ไม่ขอให้ยังไม่สะดวกให้เอาเข้ามาในแอปนะครับรถที่จะเข้ามาร่วมตรงนี้ก็ทางแอปก็คาดว่าจะมีรายได้จากรถบรรทุกทั่วประเทศ ไม่ต่ำกว่า 1,500,000 บาท ต่อปีได้อยู่ครับเพราะว่าวงการรถบรรทุกที่โกสังกัดอยู่ในกลุ่มไลน์รถบรรทุกทุกวันนี้ก็มี อยู่หลักประมาณ 25,000 ถึง 30,000 คันครับทั้งรถกระบะ ตู้แห้งคอกซิ่ง รถขนผักนะครับรถตู้แห้งก็คืองานพัสดุทั่วไป รถพัสดุเหมือนรถไปรษณีย์รถเคอรี่เนี่ยครับรถตู้แห้งรถคอกซิ่งก็คือรถวิ่งผักรถ6ล้อรถ10ล้อรถพ่วงหรือว่ารถเฉพาะทางบางส่วนก็จะเข้ามาร่วมอยู่ในหมวดหมู่นี้ครับ ยังไงก็ถ้ามีอะไรสอบถามก็สอบถามมาได้อีกครั้งนึงครับเพราะว่าโกก็อธิบายอาจจะไม่ค่อยเก่งมากพอ ก็คร่าวๆครับเนาะยังไงขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันอยากให้คนที่ได้ยินได้ฟัง เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับเราครับ ไม่ว่าเป็นทีมงานพัฒนาหรือว่ามาเป็นนักลงทุนของเราก็ได้ ยินดีครับ ยินดีเปิดรับเสมอ โปรเจกต์นี้โปรเจกต์ใหญ่ครับ โก๋ พูดได้เลยว่าโก๋ทำคนเดียวยังไม่สำเร็จง่ายๆครับ ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ขอบคุณครับ